ยังบานประตูห้องน้องไส้เพิ่นน้องสั่งสบายดีเด้อ โดยโอ้ไวเลยเนาะเมื่อวานนี่ยังมุงหลังคามาทันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มุงหลังคาเข้าบานประตู อ๋อ หลายคนแล้วไวพี่น้องเอ้ย เข้าประตูห้องน้องไส้เพิ่นเนาะยังแต่ทาสีบัดนี้เนาะ สีเพิ่นสิเอาสีหยังได้ทาเนี่ย ยังบ่ฮู้บ่ อ๋อแบบว่าสีนี่ช่างบ่ได้ทาให้บ่ อ๋อแบบว่าทางบาวบุญคมเพิ่นสิทาเองเพิ่น สีนี่จะพอน้องไส้เพิ่นสิทาเองพี่น้อง ประตูใหญ่ทางเข้านี่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย สองบานนี่แล้วเบิดแล้วเนาะ หลังคาก็สีน้ำเงินพี่น้องเอ้ย สีน้ำเงิน ด้านลมกับสีแดงเนาะ สบายดีน้องไซโอ้มาบัดนี้พัด
แล้วไปแต่เขาไปเงิน
ขอขึ้นไป
แป๊บเดียว
โอ้มาบัดนี้พัดแล้วเลยเนาะ
แล้วแล้ว
แล้วแหละ เอากราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่สู่คนตัวที่อยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะตัวเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย ตัวทางต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากมาแต่ขึ้นบ้านของน้องปูนาเพื่อนพี่น้องเอ้ย แหวมาทางน้อง ไส้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องไส้เพื่อน มารอบนี้ มุงหลังคาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมุงหลังคากำลังเข้าบานประตูเนาะ ทางสร้างกำลังเข้า ประตูพี่น้องเอ้ย ประตูใหญ่ประตูปองเอี่ยมกันแล้วแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มารอบนี้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องไส้เพิ่น เนาะสร้างเพิ่นกำลังเข้าประตูพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นน้องไส้ คักอันนี้พี่น้องเอ้ย จอนมักแต่สีสันนี่แหละพี่น้องเอ้ยสีสันเฮือนน้องไส้เนาะแบบว่ามัน ตัดกันดีพี่น้องเอ้ยมันตัดกันดีแบบว่ามันกลมกลืนเนาะ สีเทาตัดกับสีขาวพี่น้องเอ้ย แต่คักกันดีพี่น้องเอ้ยโอ้ นี่เนาะประตูทางนี้เพิ่นก็เข้าแล้วไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อแต่คักอะไรนี่ เอาทางประตู ปองเอี่ยมทางด้านหลังก็แล้วไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด นี่เนาะ สร้างก็เฮ็ดไว้อีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ หลังคา มุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตะ นี่เนาะยังแต่เนี่ยพี่น้องเอ้ยเทบันไดเลยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นเบิ่ง อยู่ข้างบนนำกัน หน่อยเนาะ แล้วหมดแล้ว ประตูทางนี้ก็แล้วหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่ทาสีแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าประตูก่อนแล้วเป็นจากสีทาสีเนาะ เดี๋ยวทางนี้ครับ เนาะทางสร้างแล้วเข้าประตู สบายดีเด้อทางสร้างเนาะ สร้างมันก็เร่งมือขนาดพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ยังมุงหลังคาบ่ทันแล้วมามื้อนี้พันแล้วเลย นี่เข้าประตูกันแล้วพี่น้องเอ้ย มือจับเพิ่นใส่ทางนอนพี่น้องเพิ่นบ่ได้ใส่ทางตั้งเนาะ คิดว่าเพิ่นสิใส่แต่ว่าทางตั้งเนาะนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่ ทางนอนเนาะนี่เนาะ กบประตู
Kayaknya nak lihat kayaknya nak lah. Nyalap nyalap nyalap.
ทางสร้างมันก็พากันเร่งมือขนาดพี่น้องอย่าให้มันแล้วไว้ ประตูใหญ่ก็ เข้าแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ใส่โคมใส่กรแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทางด้านข้าง เห็นเนาะทางด้านนอกพี่น้องเอ้ยโอ้จะขึ้นมาเลยเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย สี ลูกติ่งเพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิทาสีหยังเนาะมันจังสิเข้ากัน สิกลมกลืนกับเพื่อนสีเฮือนเพิ่นพี่น้อง นี่เนาะทางบานประตูเพิ่นก็ สีทาเป็น สีสแลกพี่น้องเอ้ยสีสแลกสีไม้เนาะ มันกบทาสีขาว ตัดกันคักเลยพี่น้องเอ้ย
เร่งมืออยู่ เร่งมือ
เลย
เขา ประมาณนี้ฮะ อ๋อเจอ
นะพี่น้องพาไปไงข้างในห้องน้องไส้ก่อน ข้างในกันแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องเขาประตูเนาะ ประตูแล้วเนี่ยพี่น้อง เฮือนน้องไส้เพิ่น โอ้ทางพ่นกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้ ก็คือว่าไวได้พี่น้องสร้างเป็นเร่งมือเห็ดเนาะ อันนี้ ยังบานประตูห้องน้องไส้เพิ่นน้องสั่งสบายดีเด้อโดยโอ้ไวเลยเนาะเมื่อวานนี่ยังมุงหลังคามาทันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มุงหลังคาเข้าบานประตู อ๋อ หลายคนแล้วไวพี่น้องเอ้ย เข้าประตูห้องน้องไส้เพิ่นเนาะยังแต่ทาสีบัดนี้เนาะ สีเพิ่นสิเอาสีหยังได้ทาเนี่ย ยังบ่ฮู้บ่ อ๋อแบบว่าสีนี่สร้างบ่ได้ทาให้บ่ อ๋อแบบว่าทางบาวบุญคงเพิ่นสิทาเองเพิ่น สีนี่จะพ่อน้องไส้เพิ่นสิทาเองพี่น้อง สิว่าเพิ่นให้สร้างทาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จะเข้าบานประตูกันแล้วพี่น้องทางสร้างกันเนาะ สร้าง ใส่แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ซอยกันหลายคนเนาะแล้วไว้ ยังอยู่สองบานพี่น้องยังบ่ทันแล้วเนาะ ยังบานประตูห้องนอนพี่น้องสองห้อง ตั้งแต่บานประตูใหญ่ห้องนอนพี่น้องยังบ่ทันแล้ว สร้างเป็นกำลังกบขอบมัน ประตูใหญ่ทางเข้านี่แล้วเลยพี่น้อง สองบานนี่แล้วเบิดแล้วเนาะ นี่สิเป็นประตูปิดเปิดทางขึ้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย ประตูปิดเปิดทางขึ้นเพิ่น อ๋อ ทีแรกเพิ่นใส่ ไม่แป้นพาเซล่าพี่น้องใส่นี่เพิ่นเปลี่ยนเป็นไม้เนาะบัดนี้ เป็นไม้ใส่แทนเนาะมาจังแข็งแรง น้องใส่เข้าประตูเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆเพื่อนน้องเพิ่นพี่น้อง หลังคากับสีน้ำเงินพี่น้อง สีน้ำเงิน ด้านลมกับสีแดงเนาะ งามอยู่พี่น้องให้น้องใส่เพิ่น นี่เนาะพี่น้องทางนี้สิเป็นด้านหลัง อันนี้เพิ่นยังบ่ทันทาสีไม้พี่น้องถ้าทาสีไม้มันก็น่าสิ มีสีสันกว่านี้พี่น้อง นี่เพิ่นยังบ่ได้ทาสีบานประตูเนาะสีบานประตูทาลูกติ่งพี่น้องแล้วก็ทาเสา ทางสร้างเพิ่นว่าทางพ่อน้องไส้เพิ่นสิทาเองพี่น้อง สร้างเพิ่นบ่ได้ทาให้เนาะ ทางบ่จรคิดว่าสร้างเพิ่นเนี่ยทาให้เฮ็ดให้เบิดพี่น้อง อ๋อแสดงว่าเพิ่นบ่ได้ทาสี พี่น้องผู้กระตูบน้อยมันกระมุงแล้วเลยพี่น้องเอ้ยป๊าด มารอบนี้มุงแล้วแล้วกระตูบน่ะน้อยบ่าวบุญโคงเพิ่นเนาะ เอาไว้นั่งลิ้นนอนเย็นพี่น้องเอ้ย เวลาแขกคนมากันเนาะนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่หั่นพี่น้อง คักกะลีพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้ริมหนองสระเพิ่นเลย ต้นกล้วยเพิ่นปลูกกะ ພຸ້ນແຫຼະ ເຮືອນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈັ່ງຊິອ້ອມຕາໜ່າງ ອ້ອມຕາໜ່າງ ອ້ອມໜອງ ອ້ອມເຮືອນເພິ່ນ. ອັນນີ້ເພິ່ນປູກຫຍັງເດ້ໃສ່ນີ້ ອໍ ຕົ້ນຂ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນຂ່າ ຫົວຂ່າເນາະນີ້ ມາປູກໃສ່ລິມໜອງສະເພິ່ນ. ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ຊິເປັນຕົ້ນອ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນອ້ອຍເອົາມາປູກໃສ່ ໃບຂີ້ເຫຼັກກະ ກຳລັງປົ່ງຍອດ. ເຮືອນນ້ອງໄຊນີ້ຕົ້ນຂີ້ເຫຼັກຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດເມືອກ່ອນຈັ່ງຊິເກັບເມືອແກງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບເມືອແກງໃສ່ກະດູກໝູ ໃສ່ໜັງເຄັມ ແຊບຂະໜາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກງຂີ້ເຫຼັກເນາະ. ບ່າວຈອນກໍບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງແລ້ວ. ແວ່ມາບ້ານນ້ອງໄຊກໍຈົນຄ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ແວ່ໄປຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ຂອງນ້ອງປານ້ອງມາເນາະ ແລ້ວກະສຸດທ້າຍກະເຮືອນນ້ອງປູນາເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກຈາກບ້ານນ້ອງປູນາມາກະກ່ອນຊິກັບເນາະ ກະມາອັບເດດບ້ານນ້ອງໄຊໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງໄຊເພິ່ນເນາະ ໃກ້ຊິໄດ້ຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ແລ້ວນ້ອງໄຊເພິ່ນກະ. ວັນນີ້ນ້ອງໄຊເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ນ້ອງໄຊເພິ່ນບໍ່ຢູ່ມື້ນີ້. ໂອ້ ກະຕຸບນ້ອຍເພິ່ນກະຍັງແຕ່ທາງກາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງດ້ານຂ້າງ ທາງດ້ານຂ້າງເພິ່ນຍັງແຕ່ດ້ານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງແຕ່ດ້ານຂ້າງສອງຂ້າງນີ້ເນາະ ກັບທາງກາງ ທາງນັ້ນແລ້ວເບິດແລ້ວເນາະ ສອງຂ້າງ. ມາຍາມແລງແລ້ວແດດສ່ອງເນາະ. ໂອ້ ທາງລຸງສະບາຍດີລຸງ. ໂດຍ ນີ້ຄືໄດ້ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ທັງ
ທາງບ່າວບຸນໄປໃສ?
ບຸນບ້ານປ່າໄປສົ່ງບ່າວຕູນ.
ໂອ້ ສົ່ງບ່າວຕູນ.
ແມ່ນ ສົ່ງບ່າວຕູນຂຶ້ນ รถเรือ
โอ้รถ ใส่ทางกลับบ้าน
แม่น
โอ้เพิ่นคือมือเอาไว้แท้บ่ตูน
เราคนมือ
อ๋อเพิ่นมีเวียกแล้วเพิ่นนั่งรถใส่ทางเมื่อก่อนเนาะ
แม่น
อ๋อเป็นได้แล้วเบิดแล้วบ่
ว่าตำรวจอาจจะมาฮอดกินนี่
อ๋อหากันมาฮอดบ่
แม่นมาไปมาฮอดเขาก็ย่างมาค่ะ
อ๋อ
ไปเขาเจ้ามา
อ๋อโดยน้อย
ยังไม่ได้ขึ้นนั่นนี่นะ
อ๋อยังบ่ทันได้ถ่ายบ่
ยัง
อ๋อยังเนาะ
เลยพอดี
พี่น้องเอ้ย
เมื่อยปวดหัวอันเป็นไม่กิน
อ๋อปวดหัวเนาะโดย
เกณฑ์ขึ้นมาเลย
โอ้ยามแรงมาละแดดส่องพี่น้องเอ้ย
ก็ดมยาดมเลย
<laughs> จะได้ยมดมยาดมเนาะ เป็นได้แวะไปอยู่บ่เฮือนน้องน้ำ
ไปอยู่
ไปอยู่อ๋อฮอดไสละ
ครับ ยินแต่ว่าทั้งวันว่าจันทร์สั่งไม่สั่ง
อ๋อทางอาจารย์เพิ่นสิสร้างไม้สร้างหยังเนาะ อ๋อโดย
ข่อยยังไม่ได้ถามว่าจันทร์เพิ่น
อืม
แต่ ได้ยินว่าเพิ่นสิสั่ง
อืม
ว่าน่าจะเป็นมื้ออื่นหรือว่าเป็นมื้อใดนะ
อ๋อโดย
ที่อาจจะสั่งได้แต่ว่าอาจจะแต่ว่ามื้อสิมามื้อใดเนาะเพราะว่า
อืม
ต้องถามว่าจันทร์อีกที
อ๋อโดยอะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นคน
ครับ
คนสั่งไม้เนาะ
เอาคนสั่งไม้คนดำเนินการเนาะอ๋อโดยอะบ่รบกวนลุงแล้วโดย พี่น้อง วันนี้น้องไส้บ่อยู่พี่น้องจักเพิ่นไปไสเนาะ ทางพ่อตู้เพิ่นสบายดีพ่อตู้ เป็นอะไร ก็สิได้เฮือน เฮือนงามแล้วสิแล้วแหละ
ดีใจเลย
พ่อตู้ก็ดีใจน้ำลานพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นได้พ่อตู้งามอยู่บ่
อ่ะงาม
งามอยู่บ่
งาม
งาม
เนี่ยรถยอนรถยอนแล้วเนาะลูกเนาะ
โดย
เป็นอย่าง ได้ล้านได้ก็พอได้
โดยลูกหลานได้ก็พ่อตู้ก็ดีใจนำเนาะ
ดีใจโดย
ในเรื่องสีนี่เพิ่นสิทาเองเพิ่นบ่ ทางบ่าวบุญคงเพิ่น
ก็ ตามหัวหน้าเว้า หัวหน้าให้คนท่ากับคนท่าให้
อ๋อ คือทางสร้างเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ทาเพิ่นว่า
อ้าว
เจ้าของเพิ่นสิทาเอง
โดย
อ๋อ
ลูกชื่อมาลูกอันนั้นนำชีเลย
อ๋อ
เราถ่ายเองไง
อ๋อโดย โอเคพ่อใหญ่
เราดีใจแล้วเราถ่ายเองไง
อ๋อโดย เดี๋ยวรอถ่าถามบ่าวบุญคงเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเรื่อง
นายช่างมันมีเรียกลายให้
สีเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยมาแล้วน้องไซเพิ่น สบายดีน้องไซโอ้มาบัดนี้พัด
สบายดีเด้อ
อ่า
แล้วไปแต่เขาไปเงิน
พอขึ้นไป
แป๊บเดียว
โอ้มาบัดนี้พัดแล้วเลยเนาะ
แล้ว
อ๋อพี่น้อง มาบัดนี้พัดแล้วแหละ
ຫ້ອງ.
ຫ້ອງເຈົ້າບໍ່?
ໂດຍ ໄວເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ ໄວ.
ຈະໄປໃສມາ?
ຫາກະເມືອແຕ່
ມາມື້ນີ້ແລ້ວແຫຼະ.
ໄປຮຽນ
ເພິ່ນໄດ້ນຳ.
ຮະ?
ຫາກະເມືອແຕ່ເພິ່ນໄດ້ນຳ ໄດ້ນຳ.
ເອີຍ ນຳ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າໄປກັບໃຜນະ?
ໄປກັບບ່າວບຸນ.
ໄປກັບບ່າວບຸນ. ແມ່ນບໍ່? ໄປຢູ່ຫ້ອງໄອ້ວັດ. ໄດ້ຖາມທາງບ່າວບຸນເພິ່ນຢູ່ໃສ?
ເອົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າໄວເນາະ ເຮືອນຂອງນ້ອງໄຊເພິ່ນກໍ ຊ່າງເພິ່ນກໍ ໂອ້ ພາກັນເລັ່ງມືເຮັດ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າປະຕູກັນແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຊ່າງເພິ່ນເນາະ ມຸງຫຼັງຄາກໍ ມາມື້ໜ້າຫາກໍໄດ້ວິ່ງດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກໍໄດ້ແຕ່ທາງນີ້ເນາະ ທາງດ້ານໜ້າ ທາງຫຼັງໃຫຍ່ຍັງບໍ່ທັນມຸງຊ້ຳເນາະ. ມາມື້ນີ້ພັດກໍທາງມຸງຫຼັງຄາ ທາງເຂົ້າບານປະຕູແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າຊ່າງເພິ່ນຊ່ອຍກັນເຮັດ ເລັ່ງມືພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນນ້ອງໄຊເພິ່ນຖືວ່າແລ້ວໄວເນາະ. ອັນຍັງແຕ່ທາຊົງທາສີພີ່ນ້ອງກັນແລ້ວ ສົມບູນແບບເນາະ ເຮືອນນ້ອງໄຊເພິ່ນກະ ເລື່ອງເທຄານກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງໄຊກໍໃກ້ຊິໄດ້ຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ໄວໆນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນນ້ອງປູ ນ້ອງປາ ນ້ອງມາກໍຂຶ້ນແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ຍັງແຕ່ເຮືອນນ້ອງໄຊເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ວັນນີ້ຊິໄດ້ຂຶ້ນໄວໆນີ້ແຫຼະເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍຂໍສະແດງຄວາມດີໃຈນຳທາງນ້ອງໄຊເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສຸດຊ່ອຍເຂົ້າມາເນາະ ມາເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ທາງນ້ອງໄຊເພິ່ນ ກໍຈົນແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບ່າວຈອນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈອນນຳເນາະ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈອນຕະຫຼອດມາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ.